Kick.
สวัสดีค่ะสบายสไตล์แม่นะโมจ้าพี่น้องจ้าวันนี้แม่นะโมพาพี่น้องมาเข้าครัวจ้ะวันนี้เข้าครัวนะคะเนาะหลังจากที่ทำคลิปกินแล้วก็ทำคลิปออกกำลังกายมาหลายเทื่อแล้วพี่น้องจ้าวันนี้ถึงเวลาเข้าครัวแล้วพี่น้องจ้าวันนี้จะพาพี่น้องมาทำแกงเทโพพี่น้องจ้าเฮ็ดแกงเทโพแซ่บๆเนาะพี่น้องจ้ามาเบิ่งเด้อว่ามีหยังแน่ค่ะเนี่ยมาเบิ่งจ้ะเนาะค่ะเนาะเริ่มต้นกับปลาเทโพหรือว่าปลามะยงจ้ะพี่น้องจ้าเนาะค่ะเนาะปลาเทโพปลามะยงแล้วก็พริกแกงจ้ะพี่น้องจ้าพริกแกงขาดไม่ได้ก็คือกะทิเนาะค่ะเนาะกะทิจ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลเนาะค่ะเนาะน้ำตาลรสดีน้ำมะขามเปียกพี่น้องจ้าแล้วก็ผักบุ้งเนาะค่ะเนาะผักบุ้งจ้าพี่น้องจ้ามาบัดนี้เฮาไป ตั้งหม้อเลยค่ะมาไปตั้งหม้อเลยจ้าค่ะพี่น้องจ้าตั้งหม้อแล้วเอากะทิใส่เลยเนาะค่ะเนาะ ใส่กะทิเลยแกงเทโพวันนี้เราจะแกงเทโพจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้แม่นะโมใส่กะทิกล่องเด้อค่ะเด้อใส่กะทิกล่อง ตามไปด้วยพริกแกงใต้พี่น้องจ้าพริกแกงเผ็ดใต้ เนาะค่ะเนาะ มักเผ็ดมักบ่เผ็ดตามใจฉันบายแม่นะโมนะคะเนาะแกงเทโพบายแม่นะโมเด้อค่ะพี่น้องจ้าวันนี้สูตรแม่นะโมเอง หอมพี่น้องจ้ากะทิกับพริกแกงถือไฟแล้ว เอ้า บ่ให้มันแตกมันแห้งแล้วพี่น้องจ้า ไม่ให้กะทิแตกมันมากเดี๋ยวมันจะไม่อร่อยพี่น้องจ้า คนกะทิกับพริกแกงใส่กัน ค่ะพี่น้องพอกะทิแตกมันแล้วเนาะค่ะเนาะพี่น้องจ๋าใส่ปลาเลยไปเลยค่ะใส่ปลาเนาะค่ะเนาะใส่ปลาเลย ตามด้วยน้ำมะขามเปียกจ้ะพี่น้องจ๋า เปรี้ยวๆเนาะค่ะเนาะเปรี้ยวๆจักหน่อยพี่น้องจ๋า ตามด้วยน้ำมะขามเปียก ปรุงรสเลยนะพี่น้องจ๋ารสดีค่ะ รสดีจ้า น้ำตาลเนาะค่ะเนาะ ปลาเทโพมันสิออกเข้มอยู่แล้วพี่น้องจ๋าปลาเทโพมันสิออกเข้มอยู่แล้วนะคะเนาะ รสชาติ หอมพี่น้องจ๋าหอมกะทิกับน้ำมะขามเปียกพี่น้องจ๋า หอมแล้วหอมทะลุจอป่ะพี่น้องจ๋า หอมทะลุจอหรือเปล่าเนาะ หอมหอมหอมค่ะพี่น้องจ๋า พอเดือดได้ทีแล้วเขาก็เอาผักบุ้งลงกับเป็นเสร็จเนาะพี่น้องจ๋า จ้าพี่น้องเปิดฝาเปิดฝาเปิดผ้าอบพบ แกงเทโพพี่น้องจ๋ากำลังเดือดได้ที่ เอาผักบุ้งลงเลยเนาะค่ะเนาะตามด้วยผักบุ้งจ้ะพี่น้องจ๋า ตามด้วยผักบุ้งลงไปเลย หอมพี่น้องจ๋าหอมทะลุจอบ่เนาะหอมหอมพี่น้องจ๋า แกงเทโพแกงเทโพ ใส่ผักบุ้ง ข้นข้นพี่น้องจ๋า หอมกะทิหอมพริกแกงใต้พี่น้องจ๋าหอมห่วยๆเนาะค่ะเนาะ หอมหอมหอมอร่อยยั่วๆหอมยั่วๆพี่น้องจ๋า แกงเทโพแกงเทโพ ปิดฝาล่อเดือดใส่ใบมะกรูดกันแม่นแล้วพี่น้องจ๋าบัดนี้ ปิดฝาล่อเดือดเนาะค่ะเนาะ เปิดฝาพี่น้องเปิดฝาเดือดแล้วค่ะเดือดแล้วค่ะเนาะ ใส่ใบมะกรูดเลยค่ะพี่น้องจ๋าใส่ใบมะกรูดใบมะกรูดเท่ากับฉีกเอาแล้วค่ะเนาะหอมพี่น้องจ๋า เนาะค่ะเนาะแกงเทโพ สูตรแม่นะโมเด้อค่ะเด้อแกงเทโพเนาะค่ะเนาะส่วนมากเขาเจ้าสิแกงเทโพพี่น้องจ๋าแกงเทโพใส่ปลาเค็มเนาะค่ะเนาะแต่สูตรแม่นะโมใส่ปลามะยงพี่น้องจ๋าเป็นสูตรของมันเนาะค่ะเนาะสูตรตายตัวจะอร่อยแซ่บเวอร์อร่อยแซ่บเวอร์เนาะค่ะเนาะใส่พริกแกงใต้พร้อมพี่น้องจ๋าใช้พริกแกงใต้ด้วยเนาะค่ะเนาะหอมพี่น้องจ๋าหอมทะลุจอเลยค่ะพี่น้องจ๋าเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องจ๋าเรียบร้อยแล้วตักเสิร์ฟค่ะพี่น้องจ๋าตักเสิร์ฟเลยนะจ๊ะนะจ๊ะ แล้วแล้วค่ะแล้วแกงเทโพนะคะเนาะแกงเทโพสูตรแม่นะโมค่ะพี่น้องจ้าสูตรนี้ใส่ปลามะยงแล้วค่ะพี่น้องจ้าหอมอร่อยแซ่บเวอร์พี่น้องจ้าหน้าตาสีสันเป็นตาแซ่บบ่ค่ะหน้าตาสีสันน่าทานมากพี่น้องจ้าวันนี้แม่นะโมกับพาพี่น้องเข้าครัวเด้อค่ะเด้อเข้าครัวมาทำแกงเทโพพี่น้องจ้าผู้ใดมักผู้ใดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายสไตล์แม่นะโมเด้อจ้ะวันนี้แม่นะโมก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Kick.